วันนี้ก็รู้สึกแบบดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆเลยค่ะ ภูมิใจแทนน้องๆทุกๆคน เพราะว่าเอ่อพี่แพมรู้ว่าน้องๆทุกๆคนแบบทำงานหนักมาก ฝึกฝึกมาหนักมากปีครึ่งในเรื่องของการร้องเพลง การเต้นการแสดง แล้วก็มีเรียนมวยด้วยมวยไทย ฟันดาบ คือฝ่าฟันหลายอย่างมากกว่าที่จะได้เริ่มถ่าย แล้วก็ออกมาเป็นผลงานที่ทุกคนได้เห็น เพราะฉะนั้นวันนี้รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจแทนทุกๆคนมากๆค่ะ หายเหนื่อย โดยเฉพาะตอนที่แบบน้องๆดูตัวอย่าง trailer แล้วก็แบบมีหัวเราะ <laughs> มีกรี๊ดกราด มีแบบคอมเมนต์ อุ้ยคุณนุ้นน่ารักจังเลย อุ้ยภาพสวยจังเลยแบบมันทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยสิ่งที่เราทำเนี่ยมันออกมาดีนะ มันทำให้เรามีกำลังใจ ขอบคุณมากๆทุกคนเลยค่ะ เรามาเริ่มโปรเจกต์นี้ในช่วงโควิด เรียกว่าในช่วงของชีวิตทุกคนที่มันยากลำบาก แล้วก็ส่วนตัวพี่แพมเองก็คือท้อแท้เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ World Star Academy เนี่ยรัฐบาลไม่ให้เปิดใช่ไหมคะ เราก็ได้มีโอกาสมาคุยกับ Avex Pictures ซึ่งบอกว่าอยากให้เราทำซีรีส์วายแล้วก็ทันใดนั้นเลยมันมีไอเดียปิ้งเข้ามาในหัวว่าอยากทำซีรีส์วายเกี่ยวกับบอยแบนด์คือสิ่งที่เราถนัดเพราะว่าเราสอนเด็กมาตลอดทั้งชีวิตในเรื่องของการร้องการเต้นการแสดงแล้วก็ผลักดันให้น้องๆเป็นศิลปินหลายคนแล้วนะคะ แล้วพอเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมันเป็นแค่ความคิดในจินตนาการ แล้วก็ไปเขียนออกมาภายใน สิบห้า นาที แล้วก็เล่าให้ทาง Avex Pictures ฟัง แล้วเขาก็ชอบเลย มันก็เลยเหมือนแบบเป็นเป็นแบบปาฏิหาริย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชื่นใจมากโดยเฉพาะบทคุณซลีน่าเป็นบทที่ พี่แพมแบบว่ากับทีมงานอะเฟ้นหานักแสดงทั้งประเทศไทยดูกันเป็นร้อยๆคนว่าคนไหนที่จะเหมาะกับบทนี้ คนไหนที่จะนำพา character เนี้ยไปไปให้ทุกคนน่ะได้สัมผัสจริง ๆ ว่าคุณเซรีน่าเขาเป็นใครเขาเป็นยังไง แล้วพอพี่ลูกเกดรับเล่นเรื่องเนี้ยคือพี่แพมแทบจะร้องไห้เลยเพราะว่าพี่ลูกเกดมาในวันเกิดพี่แพมพอดี
อ๋อใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
เป็นเป็นความ
วันนั้นที่เราคุย
ใช่ใช่
บังเอิญแล้วก็พยายามโน้มน้าวชักแม่น้ำทั้งแปดที่จะโน้มน้าวให้พี่ลูกเกดรับบทเรื่องนี้ให้ได้เพราะพี่แพมมองว่าพี่ลูกเกดคือเหมาะที่สุด
กันใช่
ในเรื่องของบุคลิกหน้าตา character ทุกอย่างการแสดงคือเหมาะที่สุดกับบทคือเหมือนเหมือนบทเนี้ยมันเขียนมาเพื่อพี่ลูกเกด
Thank you.
แล้วพอพี่ลูกเกดแบบรับตกลงปุ๊บแบบดีใจมาก แล้วทีมงานทุกคนแบบดีใจมาก แล้วทุกคนรู้สึกว่า perfect ที่สุด แล้วทำให้เรื่องนี้มันมันดูแล้วมันสนุก แล้วมันน่าเชื่อ แล้วก็เป็นเป็น character ที่ทุกคนจะต้องจดจำแน่นอนค่ะ คุณเซรีน่า
อุ้ยขอบคุณ จริงๆอ่ะบทเอ่อคือคุณเซรีน่านะคะ หลายๆ หลายๆซีนที่เกดอ่านบทเนี่ยเกดเกดจะรู้สึกว่าเป็นเสียงของคุณแพมมาพูดอยู่นะคะ แต่เกดจะถ่ายทอดมาในเวอร์ชั่นของลูกเกดซึ่งจะมีความ strict ความดุเพราะเกดเชื่อว่าคุณแพมเนี่ยไม่น่าจะดุเท่ากับเกดนะคะ
ดุไหมดุไหม
ดุไหมคะไม่นะ
ไม่เลยครับ ไม่เลยครับไม่เลยครับซิทอัพสามร้อยที
แบบเหมือนแบบว่า เป็นครูที่ใจดีแต่ว่าถ้าถึงเวลาดุก็ต้องแบบใช่ไหมคะ ก็ต้องเข้มต้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยตอนที่เกดอ่านบทเนี่ยเกดรู้สึกว่ามันคือความรู้สึกของนักปั้น ซึ่งก็ต้องเป็นคุณแพม เพราะว่าก็ก็ปั้นศิลปินมาหลายคนแล้วนะคะ แล้วก็เกดมีความรู้สึกว่าคุณแพมเนี่ยเอ่อเวลาจะทำอะไรเนี่ยคือทำด้วยใจเพราะว่าใจรักนะคะ เรื่อง business อะเกดคิดว่าอันนั้นอะคือตามมาแต่ทำโปรเจกต์นี้ด้วยใจ เกดก็เลยรู้สึกว่าที่เกดอ่านเนี่ยสิ่งที่ที่เซรีน่าพูดเนี่ยคือคุณแพมพูด คุณแพมคิดแต่ออกมาในเวอร์ชันของลูกเกดก็เลยเป็นคุณแพมกับลูกเกดรวมกันค่ะ <laughs> ก็มาเป็นคุณเซรีน่าค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ อย่างที่บอกอะค่ะนะคะ พี่โน่เห็นแก่ตัวค่ะ ค่ะ พี่นีโน่เอามีดมาแทงเกดไม่รู้จะกี่ครั้งแล้วเนี่ยค่ะในเรื่องนี้ป่ะหรอกค่ะ
วิตาย
คือก็แน่นอนนะคะก็ต้องมีคู่แข่งกันนะคะ so um, ก็อยู่ที่ว่าใครในเรื่องเอ่อ Boy Band The Series นะคะ ว่าเป็นเซรีน่าหรือพานุที่จะพา Boy Band สู่โลกให้ได้ค่ะ
ก็สำหรับซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับผมมากครับ ก็ตัวผมเองก็ทำการบ้านแล้วก็อยู่กับมันค่อนข้างค่อนข้างเยอะ จริงๆแล้วตัวละครมันก็ไม่ต่างจากเรามาก แต่ว่ามันก็จะมีความพลิกแบบนิดนึงบิดให้มันแบบมีอรรถรสในตัวของบทจูจูเองก็ค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันครับ
นิดหนึ่งอ่า
ที่ต้อง keep ทั้งอารมณ์มีทั้ง โอ้โห มีทั้งดราม่าเดี๋ยวตลกบ้างเดี๋ยวอะไรบ้างมันก็จะมีความรู้สึกที่เราแบบโกรธนะ
อืม
เอ้ยแป๊บนึงสักพักมีความสุขแล้ว
<chuckles> อืม
เพราะว่าเราเจอคนที่ให้ความสุขเราอะไรเงี้ย เราก็ต้องรู้สึกว่าเราต้องรักเขาไปแล้วอะไรเงี้ยอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
อืม ยากยากไหม
ประมาณจะเป็นยากยากสำหรับผมแล้วผู้กำกับก็ค่อนข้างที่จะเคี่ยว คนเขียนบทอย่างพี่อย่างครูไมค์ก็เคี่ยวเคี่ยวมากๆเคี่ยว
<giggles> <laughs>
เพราะว่าเราเป็นนักแสดงหน้าใหม่
อืม
เราเองก็แบบ ก็ต้อง
ฝึกฝน
ฝึกฝนแล้วก็ทำตามสิ่งที่เขาแบบว่าต้องการอะไรเงี้ยเราเองก็ฝืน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 ใจให้ฝืนฝืนใจตัวเองไม่ได้
อ่า ใช่ <laughs>
ใช่ครับ
อืม
ก็ประมาณนี้ครับผม
ครับผมก็สำหรับผมนะครับซีรีส์เรื่องนี้ครับเป็นซีรีส์เรื่องแรกของผมนะครับแล้วก็ผมก็ยังใหม่มากๆด้วยแล้วแบบว่าเราต้องมาเรียนรู้รู้แบบการออกเสียงแล้วแบบว่าสำเนียงผมด้วยครับก็แบบว่านี่คือแบบว่าจุดพีคเลยคือแบบเราแบบมันยากมากอ่ะการที่เราจะพูดกลางให้ชัดอย่างเงี้ยครับเขาเลยแบบว่าเขียนบทอ่ะพูดอีสานไปด้วยเลยก็เลยอ่ะโอเคเป็น
เป็นเด็กอีสานจริงๆเลย
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็มาจากอีสานจริงๆด้วยครับก็เลยอ่ะโอเคก็เลยเข้าทางแล้ว
แล้วก็พูดไม่ชัดจริงๆด้วย
ใช่ครับ
เป็น
บอกบอสัตเลยครับผม
เป็นลูกคู่ไง ลูกคู่กับเจฟ
อืม
ลูกคู่กับ เอ พี
ใช่ครับใช่แล้วก็มันก็เป็นสิ่งที่ท้าทายมากครับก็คือว่าเราต้องฝึกภาษาด้วยแล้วก็แบบ acting ด้วยคือแบบเราก็ยังใหม่ครับแต่แต่ว่าต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ช่วยสอนครับ
ครับผม
ส่วน character ของซูบอมเนี่ยที่ชื่อท็อปอะค่ะ จริงๆท็อปเนี่ยตอนแรกเขียนมาเนี่ยเป็น character แบบหนึ่ง แต่ตอนเราทำ casting เนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยเราเจอเด็กเยอะมาก แล้วพอมาเจอซูบอมเนี่ยเอ่อก็เลยคุยกับพี่โดมผู้กำกับนะคะ แล้วก็น้องไมค์ที่เขียนบทเนี่ยว่าขอปรับตัวละครท็อปเนี่ยให้ใกล้เคียงกับตัวตนของซูบอมด้วย เพราะฉะนั้นบางส่วนที่เป็นชีวิตส่วนตัวของซูบอมก็จะอยู่ในเรื่องนี้
ชีวิตจริงเลยครับ
อืมชีวิตจริงเลย อย่างเช่นอายกตัวอย่างแค่อย่างเดียวพอเราจะไม่บอกหมด อย่างเช่นตัวละครท็อปเนี่ยเคยเป็นเด็กฝึกที่ค่ายเกาหลีชื่อดังชื่อหนึ่ง แต่ด้วยเหตุผลทางกันทางบ้านที่แบบว่าเดือดร้อนจึงมีความจำเป็นต้องกลับมาเมืองไทย แล้วก็เหมือนกับความฝันสลายไปเลย การที่ได้เข้ามาใน World Star เป็นเหมือนกับโอกาสครั้งที่สองที่ดีที่สุดในชีวิต
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเขาต้องทำทุกอย่างที่จะต้องต้องให้สำเร็จให้ได้ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตซูบอมจริงๆ
ครับ ชีวิตจริงครับ
เพราะฉะนั้นเราเอา character ของน้องๆบางส่วนเข้ามาร่วมเขียน ซึ่งมันเป็นสไตล์การทำซีรีส์ที่แบบใหม่ด้วย
ครับ
คือ fiction บวกกับ non-fiction ค่ะ
ครับ
สำหรับผมนะครับตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่เหมือนกับตัวผมเลยครับผมก็แต่ผมมันเป็นซีรีส์เรื่องแรกของผม
ยังไงคะ ชอบจีบสาวเหรอเหมือนตัวละครตัวจริงอะฮะ
โอ๊ย ไม่ใช่อย่าพูดอย่างนั้นครับ <laughs> ก็จริงๆตัวตนจริงๆผมเป็นคนจีบสาวไม่เป็น
ยังไง นี
เป็นคน่ขี้อาย
จริงอ่ะ
ขี้อาย
จริงอ่ะ
ใช่
จริงอ่ะ
เหรอ
จริงครับ
ไม่เชื่อแล้วแหละ
แต่ว่าก็ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าเป็นแนวโรแมนติกอะไรเงี้ยครับผมก็ต้องเอ่ออยู่กับผู้เล่นเยอะๆแล้วก็โชคดีที่มีคนเก่งคนนี้อยู่
อืม
ก็คือพี่จันจันเขาจะคอยช่วยไกด์ว่าเฮ้ยตรงไหนแบบควรแสดงแบบไหนอะไรเงี้ยครับ ใช่ครับดีเลยครับ
เขิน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 
เขินเอาไม้บังหน้าเลยเหรอ
บางหน้าครับ
คืออยากคืออยากพูดแต่บอกว่าไม่มีเสียงค่ะเลยพูดไม่ได้นะอยากอยากด่าอะไรบอกมา
ค่ะ
เฮ้ย
กระซิบกระซิบ
<laughs> ป่าละบอกกระซิบ
น้องจันจังมีเส้นเสียงอักเสบ
ค่ะ
ใช่
พูดไม่ได้ แต่ว่าบอกใบ้ไหม ส่งสัญญาณเดี๋ยวพี่แพมแปลให้ พี่แพมเล่าให้ฟังก็คือน้องแจนจังเนี่ยในในเรื่องเนี่ยมีบทที่จะต้องร้องเพลงคู่ด้วยแล้วขอบอกว่าสองคนนี้ร้องเพลงเพราะมาก
ทั้งคู่เลยครับ
ทั้งคู่เลยแล้วเพลงที่จะอยู่ในซีรีส์นี่เพราะจริงๆ ถ้าถ้าดูได้ดูแล้วได้ฟังแล้วรับรองว่าเคลิ้มค่ะ
เพลงน่ารักมาก
เพลงน่ารักมาก ต้องรอติดตามชม
เกดก็ร้องนะคะ
ค่ะ
ร้องไห้ค่ะ ไม่ได้ร้องเพลงค่ะเพราะว่าร้องไม่ได้ค่ะร้องไห้
ก็อยากจะฝากซีรีส์ Boy Band The Series เรื่องนี้นะคะ ก็เป็นซีรีส์วายน้ำดีที่สร้างขึ้นมาเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนที่มีความฝัน อยากจะสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยโดยการที่เราจะให้ซีรีส์เรื่องนี้ได้จัดจำหน่ายทั้งในประเทศไทยด้วย แล้วก็ไปต่างประเทศให้ชาวโลกได้เห็นว่า ศิลปินไทย นักแสดงไทยมีคุณภาพ production ไทยมีคุณภาพไม่แพ้ชาติไหนในโลก อยากให้เรื่องนี้เนี่ยเป็นตัวที่บุกเบิก แล้วก็ทำให้วงการบันเทิงไทยดีขึ้น ก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยช่วยกันติดตามเข้ามากดไลค์กดแชร์ได้ใน Facebook ใน Instagram ใน Twitter ใน YouTube นะคะของ Boy Band The Series แล้วก็ของน้องๆ เอ็กซ์ ไอ ดอท เวิลด์สตาร์ ด้วยค่ะ แล้วก็ใน YouTube World Star ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
TikTok ด้วยนะคะ
TikTok ด้วยค่ะเอ็กซ์
TikTok ด้วยนะครับ
ไอ ดอท เวิลด์สตาร์ และ Boy Band The Series ค่ะ